รัก ความงามเหรอความงามนี่อ่ามาอย่างนี้พี่ไม่รู้ว่าท่ามันต่อเนื่องมาจากไหนนะแต่ว่าเอาต่อไปคร่าวๆของมันก็คือเก้า
มันเป็นมันเป็น intro นิดนึงครับพี่
เก้า ชิดเก้าแค่นี้เอง เออเก้านะ เก้าละชิด
ความงาม
ห้าหกเจ็ดแปด
ความงามความรักมีมาตามธรร
ความงามความรัก มีมา ทำ
มชาติ
โอ้เดี๋ยวนะ
ทำไมอ่ะ
แต่ว่าต้องก็ร้องไง
ทำไมอ่ะ
ไม้อยู่งี้ไง
ไมค์ก็อยู่นี่ไงอยู่
คือไม้ตั้งอย่างงี้ไงแต่เราหันเอียง
อ๋อเรา
เหมือน
แล้ว
ยืนเอียง
บอยแบนด์สมัย
นี่
ไหม
ก่อนนะอ่า
นี่นี่พี่วิทย์ต้องอย่างนี้เลยมองหาแล้วพอฮูก็หันหน้าไปฮู
โถ่เอ้ย
เฮ้ยเราเราน่าจะมีแบบเล่นกับขาไม้บ้างนะ
มี
นี่
มีครับ
มีครับแบบว่า
โอ้ยอยากเต้นกล้วยทอด
พี่ตุ้ยอันนี้เด็กๆแล้วตอนเต้นมีอีกเอ้ยตอนโซโล่แต่ผมเต้นด้วย
แต่จริงขาไม้พี่ ขาไม้พี่จะไปใช้เพลงแผ่นดิน
อ๋อ
ไม่มีดินพื้นใดให้ไออุ่นทุกกับดินที่คุณถือกำเนิดอะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรเงี้ย
ไม่ใช่คนหนึ่งซ้าย
คนหนึ่งขวา
คนหนึ่งขวา
ไอ้มิว
ขวา
เฮ้ย เฮ้ยไม่ไม่เรียนเรียนเป็นกลุ่มมาเรียนเป็นกลุ่ม
ไม่แล้วมึงก็แล้วเดี๋ยวตีก็ข้างหน้าไงตีก็อย่างนี้
มาเรียนเรียนเป็นกลุ่มไงข้างหลังก็เงยเงยหน้าไปไอ้ฮาแล้ว
เนี่ย ได้อย่างนี้
เออแล้วคนซ้ายคนขวาก็ออกมาอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ยมีมีมีแบบข้างหน้าด้วยอะไรเงี้ย คือเอาเอาใช้เพลงนี้ดีกว่าแต่ว่าเพลงนี้ก็ใช้ได้นิดหน่อย
เออใช้ได้นะ
ใช้ได้ใช้ได้อาจจะมีเดินเดินวนรอบรอบขาไม้อะไรเงี้ย
ถ้าเต้นขนาดเนี้ยเอ็งร้องไปเลยคนเดียวตอนท้ายอ่ะเดี๋ยวพี่เอาหัวมาจำท่าเต้นเดี๋ยวพี่เต้นแบ็คให้มันเท่ดี
ได้ได้
อืม
เอาใหม่ดีดิไหนๆก็ไหนๆต่อท่าวันนี้แล้วเดี๋ยววันวัน
อ่ะเอาคร่าวๆก่อน
มันไม่ข้าวแล้วเนี่ยมัน
เอา ท่าแรกท่าแรกเอาท่าแรกเลยไหม
มันจะ ข้าวเหนียวแล้วเนี่ยมา
เอาทวนท่าแรกนะห้าหกเจ็ด
พี่เอมิวร้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้าหก
ร้องร้องไงอ่ะ
แล้วตั้งแต่แรกเมื่อกี้
พื้นแผ่นดินพื้นแผ่นดินพื้นแผ่นดิน
ฮะ
พื้นแผ่นดิน
อ๋อโอเค
ห้าหกเจ็ด
พื้นแผ่นดินลาดู
เอาใหม่ใหม่ห้าหกเจ็ด
มือแรกก็ผิดแล้ว
พื้นแผ่นดินลาดูเป็นสีเขียว พื้นแผ่นน้ำลาดูเป็นสีฟ้า
ขึ้น หมุน
เฮ้ย
อา
เฮ้ย
จเคย
ไอ้นี่นี่นี่พอก่อนเอาแค่นี้ก่อน
อ่า
ขัดเลยอะ
เดี๋ยวบอกตีอันที่สองอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าไขว้ละ
อ๋อโอเค
หมุน
มันแค่สองทีใช่ไหม
สองที
หนึ่งสองแล้วรอควายแล้ว
ใช่
ตั้งแต่แรกก่อนพี่วิทย์
หนึ่งสองสามสามทีและไขว้
ตั้งแต่แรกก่อน
และห้าไม่ต้องร้องเอาท่าก่อนห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งหันหนึ่งปะ
นี่แหละกล้วยทอดตรงนี้แหละ
หนึ่ง ปะหนึ่ง ปะและเก้าชิดเก้าชิด
ก้าวนี้เลย มันกี่ทีแล้วพี่วิทย์
เก้าสามทีและหมุน
อย่าสามสามแล้วก็หมุนฟื้น
แล้วก็ก้าวออก
ปึ๊บอันนี้จำได้แล้วก็มานี้
ปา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 แล้วก็ไขว้อันนี้ความงามปาปาห้าหกเจ็ดแปดย้ำหนึ่งและถอยสองสามถอยอันนี้อยากให้แบบว่าตัวตัวตัวย่อ
เอาตัวตรงนะ
ตัวย่อตัวตรง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วก้าวขวาออกไปมือขึ้นข้าง
หัวใจ
พร้อมที่จะเป็นหัวใจ
หัวใจพี่น้อง
ท่านี้นี่ตีชอบมากนะ
ฟักทองฟักทอง
ตีขึ้นตีขึ้นด้านข้างขึ้น
เฮ้ยเป็นอย่างนี้ได้ไหม
กล้วยทอด กล้วยปิ้งกล้วยย่างเฮ้ย
ตี
มา
ต้องอย่างตีขึ้นด้านข้างนะ ขึ้นแบบว่ามีมี tempo ขาด้วยก็ได้
ไอ้นี่มันง่ายเอาแรกดีกว่า
อ่าห้าหกร้องด้วย
One two three พื้นแผ่นดินลายดูเป็นสีเขียว พื้นแผ่นน้ำลายดูเป็นสีฟ้า
ไหว ชิดหมุน
อาจจะเลย
เคยมีใครตั้งคำถามความงดงามของโลกอยู่หนใด
แต่ใช่ไหม
โลกมนุษย์
แสนกว้างใหญ่เหลือเกินยิ่งมองยิ่งเพลินมอง
เลินหัวใจ
แค่นี้ก็กรี๊ดกันลั่นฮอแล้วใช่ไหมพี่น้อง
เปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา นี่อยากได้อยากได้อยากได้
จะล่อนทำไม
มันจะมันจะไอ้เต้นแรกมันจะตรงตรงว่าดินนะพื้นแผ่นดินนะ
พื้นแผ่นดิน
เราต้องเราต้องทิ่มจากข้างบนเลยนะ
ดูเป็น
ดินนะ พระ หนึ่ง รอรอ รอไปเลยก็ได้ ไหวนะ
ได้ได้ได้
พี่แนะนำว่าขอขอนะขอแบบให้เป็นแบบเป็นท่าซ้ำกันอ่ะแต่แต่เต้นหลายๆรอบอ่ะได้
ใช่สาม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 
อย่าเยอะไปกว่านี้นะ
ไหว
แฮ่ตี
ความงดงาม อยู่หนใด โลกมนุษย์ เอ้ย
เออ
หัวใจ
มอง
ใครจำท่าไม่ได้ก็ก็เหลือบมาทางนี้ได้
พี่ลืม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  เหลือตรงนี้อ่า
แล้วก็จะจำไม่ได้ต่อไป
โลกมนุษย์
เพลงกันหลุดเว้ย
แสนกว้างใหญ่เหลือเกิน
เฮ้ยสมัยใช่ไหมพี่
นี่เขาจะเรียกประชุมเนาะเขาบอกยัง
ฮะ
โอเคโอเคเอ้ย
เขาบอกยังว่าเขาจะเรียกประชุม
เอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
บอกใคร
เขาบอกหรือยังว่าเขาจะเรียกประชุม
ยัง
ยัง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 
เนี่ยเดี๋ยวประชุมห้องนี้นะ
ครับครับ
ค่ะ
อืม เลินหัวใจ ไหว ห้าหก ความงดงามของ อยู่หนใด โลกมนุษย์
เฮ้ย เฮ้ย
ยิ่งมองยิ่งเพลิน
ผิดข้าง
จำเริญหัวใจ Wait a minute รอหน่อยรอหน่อย
อย่าเพิ่งรีบ พอเอาเข้าก่อน
เฮ้ยอย่างงี้ก็ฮาเลยนะ
นี่ เนี่ยอยู่เงี้ยมันเออ
เอางี้แบบว่านิว
แล้วก็เปลี่ยน
ไปให้เขาประชุมอะไรอ่ะ
เอาเถอะ เอาคร่าวๆก่อนเดี๋ยวพี่เดี๋ยวท่ามันจะซ้ำกัน
พรุ่งนี้ผมว่างเต็มเต็มพี่
เอาอยู่บ้านนะเดี๋ยวต่อให้
พรุ่งนี้เดี๋ยวซัดเต็มเต็มเลย
รัก
ความงามเหรอความงามนี่อ่ามาอย่างนี้พี่ไม่รู้ว่าท่ามันต่อเนื่องมาจากไหนนะแต่ว่าเอาต่อไปคร่าวๆของมันก็คือเก้า
มันเป็นมันเป็น intro นิดนึงครับพี่
เก้า ชิดเก้าแค่นี้เอง เออเก้านะ เก้าละชิด
ความงาม
ห้าหกเจ็ดแปด
ความงามความรักมีมาตามธรร
ความงามความรัก มีมา ทำ
มชา
ห
ติ
โอ้เดี๋ยวนะ
ทำไมอ่ะ
เติมว่า
ทำไมอ่ะ
ต้องก็ร้องไง
มาอยู่งี้ไง
ไฟก็อยู่นี่ไงอยู่
คือไม้ตั้งอย่างงี้ไงแต่เราหันเอียง
อ๋อเรา
เหมือนบอย
แล้ว
ยืนเอียง
แบนด์สมัย
นี่
ไหม
ก่อนนะอ่า
นี่นี่พี่วิทย์ตั้งอย่างนี้เลยมองหาแล้วพอฮูก็หันหน้าไปฮ
โถ่เอ้ย
เฮ้ยเราน่าจะมีแบบเล่นขาไม้บ้างนะ
ู
มี
นี่
มีครับ
มีครับแบบว่า
โอ
มีตอนโซ้โล่
ยอยากเต้นกล้วยทอด
พี่ตุ้ยอันนี้เด็กๆนะตอนเต้นมีอีกเอ้ยตอนโซโล่แต่ผมเต้นด้วย
แต่จริงขาไม้พี่ ขาไม้พี่จะไปใช้เพลงแผ่นดิน
อ๋อ
ไม่มีดินพื้นใดให้ไออุ่นเท่ากับดินที่คุณถือกำเนิด
เอออะไรเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่คนหนึ่งซ้าย
คนหนึ่งขวา
คนหนึ่งขวาคนหนึ่งขวา
ไอ้มิว
เฮ้ย เฮ้ยไม่ไม่เรียนเรียนเป็นกลุ่มไงเรียนเป็นกลุ่ม
ไม่แล้วมึงก็แล้วเดี๋ยวตีก็ข้างหน้าไงตีก็อย่างงี้
มาเรียนเรียนเป็นกลุ่มไงไอ้ข้างหลังก็เงยเงยหน้าไปไอ้ฮานะ
เนี่ย ได้อย่างงี้
เออแล้วคนซ้ายคนขวาก็ออกมาอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ยมีมีมีแบบข้างหน้าด้วยอะไรเงี้ย คือเอาเอาใช้เพลงนี้ดีกว่าแต่ว่าเพลงนี้ก็ใช้ได้นิดหน่อย
เออใช้ได้นะ
ใช้ได้ใช้ได้อาจจะมีเดินเดินวนรอบรอบขาไม้อะไรเงี้ย
ถ้าเต้นขนาดเนี้ยเอ็งร้องไปเลยคนเดียวตอนท้ายอ่ะเดี๋ยวพี่เอาหัวมาจำท่าเต้นเดี๋ยวพี่เต้นแบ็คให้มันเท่ดี
ได้ได้
อืม
เอาใหม่ทีนี้ไหนๆก็ไหนๆต่อท่าวันนี้แล้วเดี๋ยววันวัน
อ่ะเอาคร่าวๆก่อน
มันไม่ข้าวแล้วเนี่ยมัน
เอา ท่าแรกท่าแรกเอาท่าแรกเลยไหม
มันจะ ข้าวเหนียวแล้วเนี่ยมา
เอาทวนท่าแรกนะห้าหกเจ็ด
พี่เอมิวร้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้าหก
ร้องร้องไง
แล้วตั้งแต่แรกเมื่อกี้
พื้นแผ่นดินพื้นแผ่นดินพื้นแผ่นดิน
ฮะ
พื้นแผ่นดิน
อ๋อโอเค
ห้าหกเจ็ด
พื้นแผ่นดินลาดู
เอาใหม่ใหม่ห้าหกเจ็ด
มือแรกก็ผิดแล้ว
พื้นแผ่นดินลาดูเป็นสีเขียว พื้นแผ่นน้ำลาดูเป็นสีฟ้า
ขึ้น หมุน
เฮ้ย
อาจเคย
ไอ้นี่นี่นี่พอก่อนเอาแค่นี้ก่อน
อ่าเดี๋ยวบอกทีอันที่สองอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าไปละ
ขัดเลยอะ
อ๋อโอเค
หมุน
มันแค่สองทีใช่ไหม
สองที
หนึ่งสองแล้วรอควายแล้ว
ใช่
อ่าตั้งแต่แรกก่อนพี่วิทย์
หนึ่งสองสามสามทีและไขว้
ตั้งแต่แรกก่อน
แรกห้าไม่ต้องร้องเอาท่าก่อนห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งหันหนึ่งปะ
นี่แหละกล้วยทอดตรงนี้แหละ
หนึ่ง ปะหนึ่ง ปะและเก้าสิบเก้าสิบ
ก้าวนี้เลย มันกี่ทีแล้วพี่วิทย์
เก้าสามที
อย่าสามสามแล้วก็หมุนฟื้น
และหมุน แล้วก็ก้าวออก
ปึ๊บอันนี้จำได้แล้วก็มานี้
ปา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 แล้วก็ไขว้อันนี้ความงามปาปาห้าหกเจ็ดแปดย้ำหนึ่งและถอยสองสามถอยอันนี้อยากให้แบบว่าตัวตัวตัวย่อ
เอาตัวตรงนะ
ตัวย่อตัวตรงสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วก้าวขาออกไปมือขึ้นข้าง
หัวใจ
พร้อมที่จะเป็นหัวใจ
หัวใจพี่น้อง
ท่านี้นี่ตีชอบมากเลย
ฟักทองฟักทอง
ตีขึ้นตีขึ้นด้านข้างขึ้น
เฮ้ยเป็นอย่างนี้ได้ไหม
กล้วยทอด กล้วยปิ้งกล้วยย่างเฮ้ย มา
ต้องอย่างตีขึ้นด้านข้างนะ ขึ้นแบบว่ามีมี tempo ขาด้วยก็ได้
ไอ้นี่มันง่ายเอาแรกดีกว่า
อ่าห้าหกร้องด้วย
One two three พื้นแผ่นดินแลดูเป็นสีเขียว พื้นแผ่นน้ำแลดูเป็นสีฟ้า
ไหว ชิดหมุน
อาจ
เคยมีใครตั้งคำถามความงดงามของโลกอยู่หนใด
แต่ใช่ไหม
โลกมนุษย์
แสนกว้างใหญ่เหลือเกินยิ่งมองยิ่งเพลินมอง
เลินหัวใจ
แค่นี้ก็กรี๊ดกันลั่นฮอแล้วใช่ไหมพี่น้อง
เปิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่อยากได้อยากได้อยากได้
จะล่อนทำไม
มันจะมันจะไอ้เต้นแรกมันจะตรงตรงว่าดินนะพื้นแผ่นดินนะ
พื้นแผ่นดิน
เราต้องเราต้องทิ่มมาจากข้างบนเลยนะ ดินนะ พระ หนึ่ง รอรอ รอไปเลยก็ได้ ไหวนะ
ได้ได้ได้
พี่แนะนำว่าขอขอนะขอแบบให้เป็นแบบเป็นท่าซ้ำกันอ่ะแต่แต่เต้นหลายๆรอบอ่ะได้
ใช่ซ้ำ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 
อย่าเยอะไปกว่านี้นะ
ไหว
แฮ่ตี
ความงดงาม อยู่หนใด โลกมนุษย์ เอ้ย
เออ
หัวใจ
มอง
ใครจำท่าไม่ได้ก็ก็เหลือบมาทางนี้ได้
พี่เรือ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  เหลือตรงนี้อ่า
แล้วก็จะจำไม่ได้ต่อไป
โลกมนุษย์
เพลงกันหลุดเว้ย
แสนกว้างใหญ่
เฮ้ยสมัยใช่ไหมพี่
เกิน
นี่เขาจะเรียกประชุมเนาะเขาบอกยัง
ฮะ
โอเค
เขาบอกยังว่าเขาจะเรียกประชุม
ไอ เอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
บอกใคร
เขาบอกหรือยังว่าเขาจะเรียกประชุม
ยัง
ยัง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 
ยัง
เนี่ยเดี๋ยวประชุมห้องนี้นะ
ครับครับ
ค่ะ
อืม เลินหัวใจ ไขว้ ห้าหก ความงดงามของ ที่หนใด โลกมนุษย์
เฮ้ย เฮ้ย
ยิ่งมองยิ่ง
ผิดข้าง
เป็นงามหัวใจ Wait a minute รอหน่อยรอหน่อย
อย่าเพิ่งรีบ พอเอาเข้าก่อน
เฮ้ยอย่างงี้ก็ฮาเลยนะ
เนี่ยอยู่เงี้ยมันเออ
เอางี้แบบว่านิว
แล้วก็เปลี่ยน
ไปให้เขาประชุมอะไรอ่ะ
เอาเถอะ เอาคร่าวๆก่อนเดี๋ยวพี่เดี๋ยวท่ามันจะซ้ำกัน
พรุ่งนี้ผมว่างเต็มๆพี่
เอาอยู่บ้านนะเดี๋ยวต่อให้
พรุ่งนี้เดี๋ยวซัดเต็มๆเลย
ไอ้ตีเพลงพี่เพลงพี่มาด้วย
โคตรเพราะเพลงเนี้ย
เพลงพี่อ่ะ
ฮะ
เพลงพี่อ่ะ
ก็เนี่ยคืนเนี้ย
มีปากกาใช้ป่ะตุ้ย
จะเอาไปอ่านใช่ไหม
ไม่มีมีละมีละ
ฮะเอาของพี่มาเลยอยู่ไหนอ่ะ
มีแล้ว เนี่ย ประชุมอะไรอ่ะประชุม
ไม่รู้เหมือนกันป่ะ
เขาเรียกประชุมเหรอ
ถ้าจะ ป่ะประชุมก่อน เปิดผิดทุกทีเลย
โลกมนุษย์
ปรับภาพประมาณนี้โอเคนะ
เอานะแค่นี้นะ แค่นี้นะ ตรงนี้นี่เหรอคนเพลงเราใช่ไหม
ใครเรียกใครเรียก
ประชุมกันเองเหรอ ฮะ
โอ้ my god
ไปดูดิ
เปิดอะไร
เปิดดูหน่อย
ก็เปิดซูซี่
ใครอ่ะ
ของผม
ได้ป่ะ
ไม่ได้ครับ อ่าไม่ใช่ของผมครับ ของใครก็ไม่รู้ครับ
อ้าวเฮ้ยย้ายทีวีวะเฮ้ย
เอา
ใครเรียกประชุมอ่ะพี่
อ้าว
เหรอแล้วไม้อ่ะ
คิดแต่มุกนี้อยู่ในหัวเหมือนกันเลยอะไม่กล้าเล่น
เหรอขอโทษ
แต่ว่าอันนี้อันนี้ที่อยากดูคือ แต่ว่าตัว
ชื่อเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไปเล่น เดี๋ยวตีกลองฮะ เดี๋ยวไปเล่นมาเอา ผ่อนคลายบ้าง เดี๋ยวไปร้องนะ
อะไรนะเพลงอะไร
อะไรก็ได้ตีกลอง
อะไร
กลองกลองดีแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยอันนี้มันอะไรเนี่ย
เข้าไปที่ข้างบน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 อีกอันนี้
อ่าแล้วตอนแรกมันไม่เนี่ย อ้าว
นะนั่นเอาเป็น เฉยไป ถือว่า
ทุกข์ก็ช่างไม่ทุกข์ก็ช่างไม่ใช่รถรางรถเมล์รถไฟลอตเตอรี่มันขี่ไม่ได้ชาวบ้านอยากรวย เล่นหวยกันใหญ่
I love you มา ไปไหนมา ไปไหนมา ส้มตำอ่ะ
เดี๋ยวติดคอ
เตียงนี้นุ่มนะ
เกินก่อนเกินก่อน
นัด
ไหนเต็งเนี่ยเหรอ
เตียงนี้นุ่มป่ะ นอนเลย
ไม่ มันมีอยู่แล้ว
อย่าอย่าได้หลงมาในวังวนนี้
รู้ได้ไง
และเจ้าจะโดน
ยังเหนียวอยู่
Yes อยู่ไหน Oh my god I love you so much
ไม่เคยเลย
เลิศมาก Oh my god เหมือน
ไม่เคย
เหมือนเพลงได้รางวัลอะไรวะ
จะเอาอะไร
ออสการ์
Miss Universe
ได้ข่าวว่านั่งเหมือนลิงมาก Oh my god
รีบไปกินซะ ก่อนที่กินจะระเหย และกระจาย
พี่พัดโทรศัพท์พี่พัดดัง
เทวดาผ่านมาพบเห็นมนุษย์อุจจาระเหม็นลองคว้าเทวไม่รู้จักเหรอ
ลองหาเทวดา เทวดาคอยช่วยลูกด้วยถ้าถูกลูกหวยจะเลี้ยงเทวดา
ลูกด้วย เทวดาเออ
อันอันนี้พลาดค่ะหนูพลาดค่ะพี่น้อง
มันต้องเป็นคนที่เคย
เคยได้ยิน
น้องอยู่ตรงไหนไม่รู้อะโทร
คุ้นจริงๆนะเพลงนี้เนื้อโคตรยาวเลย
เดี๋ยวโทรอีกทีได้ไหม จ้า
เอาเลยพระแพง
อ๋อค่ะพี่
เอ้ยพี่ที่พี่เราก็เราก็เราก็คิดว่า <coughs> เห็นหน้าตาเขามั่นใจไงจริงเขาร้องเนื้อผิดนี่หว่า มนุษย์อุจจาระเหม็นร้องหาเทวดาปัญหามันอยู่ตรงไหนครับอกครับใจชาวไร่ชาวนา
เดี๋ยวหนูเช็คให้ <coughs>
พี่ตีร้องกี่เพลงครับเนี่ย
ปัญหามันอยู่ที่
ได
เห็นซ้อม
้
หวย
หลายเพลงมากเลยอ่ะ
วอนให้เราช่วยถูกหวยสักคราเทวดาหยุดคิดนิดหนึ่งก็บ่นลำพึงลำพันออกมา
จ้าจ้า ได้ครับ ได้ครับพี่งั้นอีก อีกแป๊บหนึ่งพี่พอดีอยู่อยู่ตรงไหนไม่รู้อะพี่เดี๋ยวรอน้องวิ่งเข้ามาแล้วเดี๋ยวโทรกลับไปบอก
กระวนกระวาย กระวนกระวาย
ค่ะสวัสดีค่ะ
กระวนกระวายเลขไม้เด็ดเด็ด
จ้าจ้า
กระวนกระวายเลขไม้เด็ดเด็ดตามโพยตามเคล็ด ตามวัดตามวาเทวดาขอให้ช่วยลูกด้วย
วันนี้พี่มิวออกไปไหนป่ะครับ
ว่าลูกถูกหวยจะเลี้ยงเทวดา
รู้สึกเหมือนไม่ค่อยเจอเลย
จะเชิญมาตั้ง
อยู่ในบ้านหลังเดียวกันไม่ค่อยเจอ
ซ้อมกับพี่วิทย์ตลอดไง
อืม
จะเชิญมาตั้งวงกงเหล่าปาร์ตี้ขี้เมา สวนเสเฮฮา ข้าวปลาหมูเห็ดเป็ดไก่ ผลหมากหลากไม้ทั้งกัญชงกัญชา ก็ต้องให้ครบก่อนมั้งถึงจะประชุม ไม่รู้อะ เทวดาผ่านมา กัญชาทุกก็ช่างไม่ทุกก็ช่างไม่ใช่รถรางรถเมล์รถไฟลอตเตอรี่มันขี่ไม่ได้เทวดาเอ้ย ชาวบ้านอยากรวย ถูกหวยกินหมด อ้าว เฮ้ยเราไม่เคยเห็นคำนี้มา ชาวบ้านโชคร้ายถูกหวยกินหมด เทวดาผ่านมาพบเห็นมนุษย์อุจจาระเหม็นร้องขอเทวดาปัญหานั้นมันอยู่ที่ไหนขับอก